ถ้า40,000ต่อให้ request 3 รอบ4 รอบก็คุ้ม
พี่ ลิลลี่อยู่ในเมืองลิลลี่อยู่ในเมือง
เหมืองเหรอ
ใช่ใช่
ออกไปแล้วมั้งเปิดไว้ ยืนเหม่อไว้หรือเปล่า
จ๊ะเอ๋ จะถ่ายรูปคู่เหรอขอโทษนะ
Photobomb อีกแล้ว เพื่อน photobomb อีกแล้ว เพิ่งไปถ่ายแกด้วยนี่แหละ
เดี๋ยวฉันไปอยู่ไกล
ไม่เอาแกด้วยแก
วิ่งไปแล้วคิมิโนโตะ
ขวานิดนึง
ตัด3ต้นได้ต้นละ1ท่อนนี่คืออะไร
เออ
ๆโอเค
<laughs> ได้ปะวะได้แล้ว
ขอโทษที่เข้าไปเป็นสมลิงกิงกองสมลองกอง